IDF นี่มันเรียกร้องอะไรนักหนา แม่งปิดไปแล้ว เอ้ย ไปต่อฮะ แหม รถซิ่งฮะรถซิ่งเดอะไฟ โอ้โอ้ชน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  คุณตำรวจ เป็นไรมาฮะ ตายซะเถอะ ตาย มา บางครั้ง มาล็อกเก็ตแลนเชอร์ มาอีกเหรอมาอีกเหรอฮะ มาอีกเหรอ รีบขึ้นรถ รีบขึ้นรถหนีฮะตอนนี้ แหม แค่2-1ดาวนี่ยังไม่พออยู่แล้วนี่2ดาวแล้ว มาฮะผมเบียด เป็น easy เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอ้า easy ก็จะหมดอยู่แล้ว นี่ฮะคุณตำรวจเทพนะฮะรถผม คุณตำรวจเลียนแบบไม่ได้ แต่ผม พ่อแม่พี่น้องอย่าเลียนแบบไปกันดีกว่าเอ้ยโอ้โอ้เอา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 ชน กำลังหนีแบบชนมั่วฮะ จะหนีพ้นแล้วจะหนีพ้นแล้วจะหนีพ้นแล้ว อ่ะแล้วผมจะ ผมลืมบอกไปมอดวีไซน์เนี่ยสามารถในนี่ได้ฮะ สามารถอะไรวะ มันจะมีความสามารถอย่างหนึ่งครับ คือมันจะสามารถ เดินทำตัวเหมือน GTA ตัวละครใน GTA 5 ได้ ซึ่งผมลงมาฮะ ข้อดีของ มอดนี่คือไปทีเดียวแม่งคว่ำ <laughs> ไปฮะเอา มันก็มีแต่หนีก่อน หนีก่อนนะฮะตอนนี้ มาต้องเตรียมปืนไว้ จะปืนไว้ฮะ ไปมา โรแมนอย่าโทรมาตอนนี้ เนี่ย ได้ทำอะไรอะ <laughs> ไปดีกว่าฮะ แม่ นี่ฮะ ความเร็วของรถเราเป็นอันดับหนึ่ง รถชั้นเร็ว แรกตะลุนรก <laughs> ทำไมชอบตามแสงเหลืองค่ะอย่างเงี้ยวะ ไปดีกว่า ไปข้ามเมืองกันจะแบบไฟเตอร์เจ็ด ไฟเตอร์เจ็ด นะเราเปลี่ยนตัวละครก่อนเดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้ให้ดู เราก็นะฮะ ตื่น ข้าน้อยโอ้ยข้าน้อยเย็ด ไปละเก็บน้ำก่อนละ สบายฮะ สบายเลยครับ เฮ้ยร้านชุดโลก เฮ้ยอยากเข้าอ่ะ เข้าทางไหน เข้าทางไหนอ่ะเข้าทางไหน ไม่ไหวแล้ว ยิง ไม่ไหวแล้ว นี่ยิงยิงตลาดนิ้วไม่เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ยิง รถเราไม่เวท พัง แล้วนี่ รถเราไม่เว้น เนี่ยรถเราไม่เว้น อ้าวเอาโอ๊ยติดไฟติดไฟเฮ้ยเจ็บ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  มาฮะต้องเตรียม easy มาฮะต้องหนี ตายฮะ อ่ะแล้วจะบอกว่าบอสวีสไตล์เนี่ยแล้วก็ตายเนี่ยจะเป็นแบบนี้เหมือน GTA V เนี่ยแหละฮะ สุดยอดไป เดี๋ยวนะ เมืองนี้มันอะไรวะ มาเสกโหกันนะฮะ เดี๋ยวสอนเสกฮะ5 3 9 5 5 5แล้วก็5แล้วเหรอวะ นี่ไง ขอโทษทีนะต้องใช้คำหยาบนะเพื่อให้มันบันเทิงนุกนานลามใจฮะแต่ก็ไม่ควรพูดเป็นเยี่ยงอย่างครับผม แต่ผมขอขอบคุณ336 subscribe นะผม6 subscribe เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะไปกัน ไปกว่าฮะ ฮะ ชน เออ อ๋อ ไปดีกว่าฮะ ไป บุกสู่โลกข้างหน้า ไม่ บิดไม่ได้ บิด เนี่ย ชอบฮะ Liberty หนุกฮะ พอใน GTA 5 เนี่ยหนุกครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะบินเลยบ้านมิเชลครับผม รู้สึกว่าพอในพังเนี่ย มันบังคับยากครับผม ยิงไปไม่สน โทรศัพท์ขึ้นมา เฮ้ยไม่ใช่ เราจะเข้า มัลติเพลเยอร์แต่ไม่เข้าฮะ โฟนบุ๊ก มิเชลโทรหามิเชล ไฟเตอร์ ไฟเตอร์ อ่ะมารับเราแล้วฮะ แฟะมิเชลฮะ โอ้ เฮ้ยแต่นะ เดี๋ยวนะครับผม สงสัยว่า หอของ GTA 5 เนี่ย รู้สึกว่าปีกด้านล่าง มันหายอะครับ ไปต่อ ยาคี ไปต่อฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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 จะล่วง เฮ้ยคือมีขัดข้อง ล่วง บินไปฮะ เนี่ยนี่เขาเรียกว่าคนไทยไม่ได้อะครับผม ไปต่อฮะ ระวังไปติด ผมว่าทางที่ดีๆคือ ให้ยิงคนก่อน ไม่มีคนลนให้สอย ไม่มีคนให้สอยเลย ไม่มีคนให้สอยฮะ ยิงมั่วนั่นไงนั่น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  นั่นไงฮะสอยเรียบร้อย ไป นะฮะเปลี่ยนปืน ไปดีกว่า เสกเลมโบกินี่ เว้ยไม่ใช่ฟอร์รารี่ ฟอร์รารี่ครับผม ฟอร์รารี่ฟอร์รารี่อ้าว ทำไมมี วันนี้ต้องระวังนะ นะฮะเราคุยโทรศัพท์ รถนั่นไง นั่นแหละ ไป ขับรถต่อไปเรื่อยๆ ไป ขับรถมานะฮะ มัน เฮ้ย ตรงนี้นี่น่าสนใจ นี่ฮะ นี่คือความแปลกๆไหม เนี่ย รถไฟฟ้าฮะ รถไฟพังฮะเราชนได้ แหว ไปข้างหน้า เขาให้เราไปไหนวะ ครับนะผมดูก่อน เฮ้ยต้องไป ทางเส้นหลังทาง ไปทางหลังอะฮะ ต้องไปอะ ไปต่อฮะ นี่ไปฮะ ไป เราจะกระโดดจากตรงนี้ แบบว่าพังก่อนไป แล้วก็เราไป ก็ต้องพังก่อน เรียบร้อยฮะไปกว่าฮะ บนรถคน สอยคนก่อน สอยคนก่อนนะฮะ เอา ยิง ยิงซ้ำไม่เปิดกระสุนนะฮะ ดาวขึ้นแล้ว เนี่ยดีนี้ก็ดีกว่าฮะ โอ้ย เฮ้ยไม่ต้องทำท่าขนาดนั้นได้ เว้ย เฮ้ยหนีไปก่อน ว้ยเก็บหนีไม่ทัน ใกล้จะเข้าได้แล้วผม ชนนะฮะ ไปฮะไปทางอื่น ไปฮะเดี๋ยวมันจะใช้สไนสอยเราฮะ ไปก่อน นกนะฮะ First person First person นะฮะ ไม่ First person นี่ฮะตาย ตายล่องเครื่องบิน นี่ฮะ ไปต่อฮะ นี่ไงไฟเตอร์เจ็ตฮะไฟเตอร์เจ็ตที่อยู่ใน GTA V ฮะ ไปต่อเดี๋ยวมันไอ้นี่ฮะเดี๋ยวมาสอยเรา ไปเถอะ เฮ้ยบิน เฮ้ยบินเฮ้ยจม จมฮะ เฮ้ยอย่าคิดได้ต่อ ขี่ยังไงวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ตายแบบสุดเล่ ตายฮะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยอย่าบังคับได้ อย่าบังคับได้ครับผม บั๊กในเกมจัดนะฮะ บั๊กในเกมจัด
ไปในเมืองดิ
นะฮะ ไปต่อฮะ ไปต่อเราต้องบิน เราต้องบินเลยนะครับผม เราต้องบินนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วอ้อ เอา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ขอเล่นดิ
เอ้ย โอ้
บอกอยู่ว่าน้องขอเล่น
แมวอะฮะไม่ให้อะฮะ เฮ้ย วิ่งสยามกอกฮะ โอ้เออเออชัดชัดเออชักชัก ไล่ไส้กรอกตุ้ม เนี่ย สอยใครดี ไม่มีใครสอยใครสอยเลยนี่ไง นี่ไงสอยนี่นี่ฮะใส่เต็มที่ สอยเล่นก่อนสอยเล่นก่อนสอยฮะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไอดีเจ้าของ สตรีมหรือเปล่าวะ เฮ้ยแต่ยังไงก็ช่างสอยมาก่อน นะฮะเมื่อกี้กลิ้งนะฮะ กลิ้งอีกที นี่ฮะกลิ้งยิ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 งเดี๋ยวกลิ้ง กลิ้ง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  มาฮะเผาศพมัน แล้วก็ ตำรวจนะฮะอย่ากลายเป็นเผายะ ป่าไม่ย่างนะฮะ นี่ฮะยิง ยิงฮะ และ3 ดาวแล้วฮะ วันนี้เราต้องขับรถแล้วฮะ เนี่ยอย่าฟู่ออปชั่น อะ ตายอีกแล้วอะ ตายอีกแล้วโอ้โห พิเศษ พิเศษโอ้โห ตายในรถ สถานที่ไม่มีคนเห็นมา เฮ้ยลุงขายไส้กรอกไม่อยู่ ลุงนี่เนาะ ยิงฮะยิง ยิงฮะ ก็คนไทยไม่ได้ <laughs> ตายอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยชักชักชัก ชัก ซูมฮะซู ซู ยิงฮะ เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยน นะฮะยิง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  ยิงคนเล่นนะฮะ ยิงคนเล่น ยิงคนเล่นนะฮะ เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยนกมา ไม่ได้ไงฮะนก ของเรา เฮ้ยไม่สอย สอยอะฮะเอาสอยไม่โดน สอยไม่โดนนะฮะมีให้สอย เฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันเหลืออะไรจะนะได้แล้วครับผม เนี่ยโดนแล้วฮะ4 ดาวฮะตอนนี้ เฮ้ย มันต้องหยิบอะไรอีกเนี่ย เนี่ยนี่คือการปั๊มมาผม ปั๊มปั๊มปั๊ม สอยแม่งอะฮะสอย เนี่ย นี่คือการปั๊ม ปั๊มเอาปั๊มกระสุน บาซูก้านะครับผม เนี่ย ปั๊มได้ตลอดนะฮะ เนี่ยผมปั๊ม กระสุนเกมฮะบั๊กในเกมฮะอันนี้เกิดจากบั๊กในเกมฮะ นะฮะ เนี่ย นี่คือการทำลายเมืองนะฮะ5 ดาวแล้วฮะผมโหดนะฮะ ตำรวจ <laughs> 5 ดาวฮะ5 ดาว สุดยอดนะฮะ ดูนี่ฮะ ผมตายแบบตีลังกาฮะ เนี่ยมันคือบั๊กในเกมฮะ ไปฮะเติมกระสุนก่อน เติมกระสุนนะฮะ 4 5 5 5 5แล้วเหรอวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวครับแป๊บนึง นะเลย จริงด้วย จะฟู่ต่างดาวจะฟู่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  ทีละ ยิงยิง ยิงยิงฮะ <laughs> กระเด็นนะฮะ สถานีตำรวจงานอ่ะ ถามเลยกล้าสู้กับประชาชนหรือเปล่า กล้าสู้กับประชาชน เฮ้ยเดี๋ยวกลุ่มก่อการร้าย ปั๊บฮะ ปั๊บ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  สอยฮะ นี่ฮะกระเด็นนะฮะ กระเด็นอีก อีก
ไม่เป็นไร
อีก
ก็เอาปืนมายิงดิ
ยิงฮะยิง มาเราต้องหนีมา อุ้ยเดี๋ยวนะมีคนให้สอย โอ้มันดี ไม่ได้ใช้ได้ได้ได้ นั่นไง ยิงฮะ โอ้ตำรวจกระเด็น มาฮะ ต้องเปลี่ยน ให้มาส่งได้ดีกว่า ยังไงฮะเตรียมฮะ เตรียมซูมฮะ ซูมฮะ อย่าคิดว่าผมกากอย่าคิดว่าผมกากฮะ ยิงฮะเตรียมยิง เตรียมยิงฮะ ยิงนั่นไงฮะล่วงแล้วล่วงหนึ่งลำฮะ เดี๋ยวนะ บับบับกันให้สนุก นี่ฮะ
ตรงหัวดิ
รู้แล้ว ไอ้นี่ก็ชอบโกงจัง หน่อยแข่งซองเหรอแข่งซองเหรอ แข่งอีซองเหรอแข่งอีซองเหรอ เออแข่งอีซองเหรออย่าคิดว่าไม่มี นี่ไง นี่ไง เออตายอีกแล้ว โอ้ย
โอ้โหไอเด็กสองคนนั้นกลัวเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวลาฮะ ครับฮะ เตรียมตัวลาฮะแถมฮะ แถม แถมแถมแถม แถมครบ โคไทยไม่ ได้
What the
อ่ะแล้วก็จบ
fuck you
ทีนี้
What the hell you
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับลาไป
Let it
ก่อนสวัสดีครับ
all you